เบิ่งตะไลแสนนะครับ ผมปิดท้ายรายการนะครับ
โอ้ยสาบผสมเงิน5,000เนาะเท่าเนาะ
เออมันค่อยๆเบิ่งของใหญ่ ตะไลมือละตามตะไลแสน
ตะไลหมื่นจะขึ้นบ้างที่หนึ่งในไม่ช้า สุดท้ายจะจบที่ตรงตะไลแสน ผมที่หนึ่ง
นี่ตะไลน้อยนะพี่น้องนี่ตะไลมือน่ะ ตะไลแสนรอ
มาเบิ่งลูกสาวโคกมาเนี่ยเบิ่งลูกสาวโคกเบิ่งมาถ่ายทั้งไหนตอนหมุนกิลุนกิลุนเนี่ย
ลูกชายใหญ่ด้วยลูกชายน้อยไปเลย ลูกสาวลาไปแล้วนี่มันค่อยอาจจะมีลูกชายลูกกลางอีก
ไปแล้ว ส่งความสุขให้ท่านผู้มีเกียรติ
ปิดท้ายยิ่งให้อลังการ
ส่งความสุขให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน มาเบิ่งตะไลแสนมาดิ อย่าไปญาติหกกันเด้อลูกเด้อ อย่าไปญาติหกกัน
เหลือตะไลแสนอีกหนึ่งบังนะครับยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกิน
การจุดจะต้องจุดสองคนสัมผัสกันซ้ายขวา
สามคนแล้วครับ
สามไม่ สามไม่สี่ไม่เพราะว่าขางละสามคู่
สี่ไม่สี่หู ทางละสองทางละสอง
โอ้ ย ขางละสองกี่มุ้ยเพราะมันล้านเนาะ ปลุกให้ตื่นปลุกให้ลุกสร้างความสุขให้พี่น้องผู้ร่วมงานที่
สุดยอดเลย กลางหรือว่ากลาง มาลุ้นกันมองนี้ละ กลางโอ้ยจะกันใจเงาดิ โอ้ยใจเงาครับ กลางหรือว่ากลาง กลางหรือว่ากลาง กลางเรียบร้อย เบาดีเบาดี มาเลย ขออนุญาตครับเอาเสียงเพลงลงขออนุญาตคุณบอกความบริการนะครับกราบลาพี่น้องก่อน สุดท้ายนี้บ่มีอย่างหลายครับทางศูนย์จับเวลาเรดาร์คอมเมนต์น้อยร้อยเอ็ดต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนพันธุ์แท้อาจารย์ไข่บอกไฟพ่อค้าแม่ขายตลอดถึงคณะกรรมการจัดงานครับที่ให้ความไว้วางใจกับน้องไส้หลามาทำการในมื้อนี้ปีหน้าพอกันไหมครับแรม8ค่ำเดือน6ณสถานที่แห่งนี้นะครับ สุดท้ายนี้บ่มีอย่างหลายครับผู้อยู่ก็ขอให้มีชัยผู้ไปก็ขอให้มีโชคเดินทางไปหนามาหลังโชคดีบ่มีหนีที่รี่อย่างเดียวเมื่อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณตุลาการเขมรน้อยและทีมงาน ในนามของคณะกรรมการจัดงานก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาท่านผู้มีเกียรติลูกพึ่งหลานเทียนหลวงปู่มหาธาตุที่ได้มาร่วมงานสรงน้ำหลวงปู่พระงามหาธาตุและประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวบ้านชีโรดในปีพุทธศักราช 2567 ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยไปเหนือไปใต้ไปตะวันออกไปตะวันตกให้พบแต่โชคโชคโชคดีครับ
อยู่เลยครับพี่น้อง300ก็บ่ลง